ดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้rathaนะคะมาให้ความรู้มะเขือเทศพันธุ์ราชินีค่ะ ไปหามาทานนะคะ ในมะเขือเทศนี้มีประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารไลโคปีนสารโพแทสเซียมที่สูงมากๆ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนที่สำคัญมีวิตามิน A วิตามิน C สูงมากๆเลยนะคะ ไปหามาทานนะคะ วันนี้rathaมาให้ความรู้ 6 ประโยชน์มะเขือเทศค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 1 เลยนะคะมะเขือเทศ มะเขือเทศช่วยเรื่องผิวพรรณ ใครที่อยากสวยนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ คุณไปซื้อมะเขือเทศลูกใหญ่ก็ได้นะคะ เขาจะช่วยรักษาสิว แล้วคุณก็มาหั่นบางๆเหมือนrathaทำตอนเป็นวัยรุ่นนะคะ หั่นแล้วคุณก็โปะที่หน้าเราเนี่ยค่ะ โปะฝานบางๆยกเว้นรอบดวงตานะคะ ควบคุมความมันได้ด้วยนะคะ แล้วคุณก็ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วคุณก็ล้างออก หน้าคุณจะใสขึ้นหน้าคุณจะนุ่มขึ้น ทำมาแล้วค่ะ ลองนะคะ ลองทำดู ประโยชน์ข้อที่ 2 เลยนะคะ มะเขือเทศค่ะ เขาจะมีสารเบต้าแคโรทีน ป้องกันโรคต้อกระจกได้ ข้อที่ 3 เลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ ในมะเขือเทศเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคร้ายๆในร่างกายได้ ใครที่ไม่อยากเป็นโรคร้ายนะคะ คุณไปหามาทานเลยนะคะ มะเขือเทศมีประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ ข้อที่ 4 มะเขือเทศลดอาการปวดในร่างกายได้และต้านการอักเสบได้ด้วยอย่าให้ร่างกายเราอักเสบนะ จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ดีนะคะ ข้อที่ 5 เลยค่ะ มะเขือเทศ ช่วยควบคุมความดันได้และป้องกันโรคหัวใจได้ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายสำคัญมากๆ ใครที่ท้องผูกนะคะ คุณต้องไปหามะเขือเทศมาทานนะคะ คุณอย่าไปทานนะคะ ขนมกรุบกรอบอะค่ะ ทานมากก็ไม่ดี พวกนั้นเขาจะมีโซเดียมที่สูงมากๆ มีผงชูรสเยอะมากๆrathaก็ทานบ่อยค่ะ <laughs> เลี่ยงๆหน่อยนะคะ หันมาทานผลไม้เนี่ยค่ะ ทานไปกินดูโทรทัศน์ไปดูหนังไปแล้วเราก็ทานเนี่ยแดดดีมีประโยชน์ด้วยนะคะ ช่วยลด อาการท้องผูกในร่างกายได้ เพราะว่าเขามีกากใยที่สูงมากๆด้วยนะคะ ค่ะ มาดูข้อเสียเลยค่ะ คนที่เป็นโรคไต โรคไตนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงมะเขือเทศหน่อยนะคะ เพราะว่าในมะเขือเทศเนี่ยค่ะเขาจะมีโพแทสเซียมที่สูงมากๆทำให้ระบบในร่างกายเราทำงานผิดปกตินะคะ แล้วก็ทำให้หัวใจเราล้มเหลวได้ เป็นยังไงคะมีประโยชน์ไหมคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ของrathaมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้rathaด้วยนะคะฝากกดไลค์ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะคะและกดติดตามนะคะคุณจะได้ไม่พลาดทิปต่อไปนะคะ ถ้าหาวิตามินหามะเขือเทศไม่ได้ทานวิตามินซีของrathaก็ได้นะคะวิตามินซีของrathaเนี่ยค่ะมีประโยชน์เยอะเพราะว่าเขาจะมีเบต้ากลูแคนค่ะเบต้ากลูแคนสำคัญมากๆเลยนะคะตอนนี้ค่ะคุณไปหาอะไรก็ได้ไม่ต้องทานของrathaนะคะตามท้องตลาดให้คุณหาเบต้ากลูแคนและวิตามินซีค่ะ แต่ถ้าหาไม่ได้ทานของrathaนะคะเพราะของrathaมีทั้งเบต้ากลูแคนและวิตามินซีเบต้ากลูแคนเป็นตัวเกราะป้องกันเลยนะคะดีมากๆเป็นตัวติดอาวุธเลยนะคะให้กับเชื้อโรคเลยนะคะไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย1กระปุกค่ะมี30เม็ด1เม็ดนะคะเท่ากับ 1,000 มิลลิกรัมนะคะให้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเด็กก็ไปช่วยการเจริญเติบโตของเด็กได้เด็กให้ทานครึ่งเม็ด500 มิลลิกรัมนะคะ ถ้าใครสนใจทักหาrathaได้นะคะ หรือจะโทรหาratha 084-723-6551 084-723-6551 นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้rathaต้องไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ